พี่ครับขอแบบตัวเดียวจบเที่ยวทั่วไทยหน่อยได้ไหมครับ เหยื่อเล็กก็ได้เหยื่อใหญ่ก็ได้มาวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับกับโปรเดือน 3 ครับเจ้า Ryoko Seal นะครับออปชั่นล้นๆชุดแต่งแน่นๆเรียกได้ว่า full option กันไปเลยนะครับตัวนี้นะครับทำไมถึงบอกว่าเที่ยวทั่วไทยนะครับตัวเดียวจบนะครับเพราะว่าตัวนี้แถมมาให้ถึง2 spool ครับ spool ลึกนะครับกับ spool ตื้นนี่พอผมใส่ spool ลึกแล้วเป็นแบบนี้ครับดุดันเลยดุดันเลยนะครับแต่พอใส่ spool ตื้นนะครับ spool ตื้นจะเป็น spool ทรงรังผึ้งนะครับ น้ำหนักเบาครับตีไกลเหมาะสำหรับคนที่ใช้เหยื่อเล็กๆสายเล็กๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มาก spool อย่างเดียวลูกละ800แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันท้ายคลิปว่าจะจัดโปรเหลือเท่าไหร่นะครับมาพร้อมกับแขนแต่งคาร์บอนแท้ครับจากค่าย Ryoko นะครับใส่น็อปอลูให้สีดำแดงโคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งดำแดงนะครับแล้วก็ฝาครอบหน่วงแต่ง นะครับตัวนี้นะครับมีกิ๊กเสียงด้วยนะครับเวลาเราสู้ปลานะครับกิ๊กเสียงเบรกนั่นแหละนะครับกิ๊กเสียงเบรกนะครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับสีดำแดงอุ้ยโช น้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักอยู่แค่195 กรัมนะครับ195 กรัมเท่านั้นครับก็เรียกได้ว่าใครที่มองหารอกแบบ เบาๆเท่ๆเทพๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลยครับออปชั่นแบบล้นๆนะครับ gear ratio อยู่ที่ 7.3 ครับลูกปืน 11 ตลับโอ้โหแล้วดูความลื่นนี่ดูความลื่น gear ratio 7.3 ลูกปืน 11 ตลับน้ำหนักตัวรอก 195 กรัมเท่านั้นครับรับรองไปพุ่งกระฉูดเลยครับน้ำหนักเบาตีไกลเบรกโหดนะครับตัวนี้มีหน่วงแม่เหล็กให้นะครับระบบหน่วงแม่เหล็กเขาจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาต้องการตรงนี้โชว์ body นะครับสวยสวยเวลาเราจะเปลี่ยน spool อยู่ด้านล่างครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะจัดให้แล้วกันนะครับรีวิวคลิปเปลี่ยน spool นะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่มองหารอกตัวเดียวจบเที่ยวทั่วไทยต้องตัวนี้เลยครับกับเจ้า Ryoko Seal นะครับ พอใส่ spool ลึกแล้วเป็นอย่างนี้นี่ spool ลึกนะครับส่วน spool แต่ง อันนี้ครับจัดได้เลยนะครับจัดได้เลยแถมให้เลยนะครับ spool นี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับแถมให้เลยนะครับแขน Kevlar แถมให้เลยนะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งาน full option ครับจัดโปรไปเลยปกติ 2,190 บาทครับปกติ 2,190 บาทวันนี้เราจัดโปรเดือน 3 ครับ 1,990 บาทเท่านั้นครับ 1,990 บาทเท่านั้นใครมองหาอยู่นะครับ จัดเลยและสีนี้ไม่ทำแล้วด้วยนะผมบอกได้เลยว่าสีดำแดงไม่ทำแล้วนะครับอันนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะครับแต่ว่าแอดมินกับลูกค้าเรียกร้องบอกว่าพี่ช่วยจัดรอกเทพๆสักตัวได้ไหมนะงบไม่ต้องแรงมากนะครับก็เลยจัดเจ้าตัวนี้ให้ครับกับเจ้า Ryoko Seal 150 ตัวนี้นะครับผมนะหล่อมาก 150 คือหมุนขวา 151 คือหมุนซ้ายแค่นั้นเองนะครับ เวลาเราสั่งซื้อแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ว่าเอาหมุนซ้ายหรือหมุนขวา เพราะว่ามีจำนวนจำกัด ผมจัดให้แค่เบอร์ละ 40 ตัวเท่านั้นนะครับ เบอร์ละ 40 ตัวเท่านั้นนะครับ ในราคาโปรเดือน 3 1,990 บาท ผมบอกได้เลยว่าชุดแต่งอย่างเดียวก็คุ้มแล้วอ่ะ แขน 990 สปูลแต่ง 800ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ 1,700 1,800 แล้วครับ บอกได้เลยว่าเกินคุ้มจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับผม